การพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง ด้วยการอ่าน จากหนังสือ รหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนรวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ็ดปีหรือแปดปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นการเอามาอ่านซ้ำทวนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยอ่านไว้หลายปี สองสามปีแล้วนะครับ ก็เลยเอามารื้อฟื้นมาอ่านอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง อ่านเริ่มอ่านตั้งแต่คำนำผู้เขียนนะครับ และบทที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ จะเป็นบทที่หนึ่งที่ชื่อ ปฐมบทแห่งเซน วันนี้ก็จะเป็นตอนที่สามนะครับ ตอนที่สามของบทที่หนึ่งชื่อว่าปฐมบทแห่งเซนนะครับ ทั้งที่แล้วก็ได้กล่าวถึง ได้กล่าวถึงธรรมชาติเดิมแท้ ของจิตหรือจิตหนึ่งจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะซึ่งเป็นภาวะ ธรรมหรือธรรมชาติของกายและจิตก่อนที่จิต คิดปรุงแต่ง หมายถึงก่อนจิตคิดปรุงแต่ง มันมีสภาวะแห่งสุญญตาหรือเสมือนความว่างอยู่แล้ว อีกทั้งกล่าวอีกว่าสภาวะธรรมหรือธรรมชาติของจิตหนึ่งหรือจิตพุทธะไม่ได้บอกได้ว่ามันคืออะไรและมันเป็น สิ่งที่มิอาจใช้ความคิดตรึกตรองหรือใช้เหตุผลว่ามันเป็นอะไรสิ่งนี้เป็นเสมือนกับความว่าง คือว่างจากลักษณะและว่างจากสภาวะ มันมีมันไม่ ไม่มีหรือปราศจากขอบเขตตรงกับคำกล่าวของชาวพุทธเถรวาทที่ว่าภาวะนี้คืออนัตตา คือภาวะที่ไร้ตัวตนหมายถึงสิ่งที่เราคิดนึกว่าตัวตนนั้นก็เป็นแต่เพียงสมมุติเรียกขานกันว่าตัวตนและเป็นเพียงความคิดปรุงแต่งว่าเป็นตัวตนเช่นนั้นเช่นเช่นนี้หรือไม่เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ นะครับ นี่คือ เนื้อหาสาระ ตอนท้ายตอนสรุปของครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะต่อ ต่อคำสอนเกี่ยวกับ ชีวิตหรือจิตหนึ่งหรือจิตพุทธะ ท่านปรมาจารย์ฮวงโป ซึ่งเป็นของของท่านพระท่านอาจารย์ฮวงโป ซึ่งเป็นศิษย์ รุ่นที่สองของ ท่านปรมาจารย์ไว้หลางนะครับ ซึ่งมีซึ่งเป็นคำสอนที่มีการถ่ายทอดและแพร่หลายนับพันปี รวมทั้งมีการแปลหลายภาษาสำหรับประเทศไทยใช้ชื่อ คำสอนฮวงโปแปลโดยท่านพุทธทาสภิกขุ โดยมีเนื้อหาสาระบางตอนดังต่อไปนี้ นี่คือต่อไปนี้จะอ่านเรื่อง คำสอนฮวงโปที่ว่าด้วยจิตคือพุทธะ หรือจิตหนึ่งจิตเดิมแท้นะครับ ซึ่งตรงกับที่หลวงปู่ดูลย์อตุโล นำไปสอนแก่ศิษย์ที่เรียกชื่อว่าจิตพุทธะนะครับ มีเนื้อหาสาระโดยย่อโดยสรุปดังนี้ พระพุทธเจ้าทั้งปวงและสัตว์โลกทั้งสิ้นนั้น เป็นอะไรเลย นอกจากเป็นเพียงจิตหนึ่ง นอกจากจิตหนึ่งนี้แล้วมิได้มีอะไรตั้งอยู่เลยจิตหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ปราศจากการตั้งต้นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นผู้แปลอธิบายว่าไม่ได้เกิดขึ้น ที่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นนั้น มิได้หมายถึงความเป็นตอมตะแต่หมายถึงสิ่งตรงกันข้ามกับการเกิดเท่านั้น หรือหมายถึงสิ่งที่ไม่ยอมรับอำนาจของการเปลี่ยนแปลงก็ได้ และไม่อาจถูกทำลายได้เลย มันไม่ใช่ของสีเขียวสีเหลืองและไม่มีทั้งรูปไม่มีทั้งการปรากฏ มันไม่ถูกนับรวมอยู่ในบรรดาสิ่งที่มีอยู่มีการตั้งอยู่และไม่มีการตั้งอยู่มันไม่อาจถูกลงความเห็นว่าเป็นของใหม่หรือของเก่ามันไม่ไม่ใช่ของ ยาวหรือของสั้นของใหญ่ของเล็ก ทั้งนี้เพราะมันอยู่เหนือขอบเขตเหนือการวัดเหนือ เหนือการตั้งชื่อเหนือการทิ้งร่องรอยไว้และเหนือการเปรียบเทียบ จิตหนึ่งนี้เป็นสิ่งที่ เธอเห็นตำตาอยู่แท้ๆแต่จงลองไปใช้เหตุผล ภายในวงเล็บ ว่ามันเป็นอะไรเป็นต้น กับมันเข้าดูสิ เธอจักหล่นลงไปสู่ความผิดพลาดทันทีสิ่งนี้เสมือนกับความว่างอันปราศจากขอบเขตทุกๆด้าน ซึ่งไม่อาจหยั่งหรือวัดได้ จิตหนึ่งนี้เท่านั้นเป็นพุทธะ ไม่มีความแตกต่างระหว่างพุทธะกับสัตว์โลกทั้งหลายเพียงแต่ว่าสัตว์โลกทั้งหลายไปยึดมั่นต่อรูปธรรมต่างๆเสีย และเพราะเหตุนี้ จึงได้แสวงหาพุทธะ จากภายนอก การแสวงหาของเหล่าบรรดา สัตว์เหล่านั้นนั่นเอง ทำให้เขาพลาดจากพุทธภาวะ การทำเช่นนั้นเท่ากับการใช้สิ่งที่ซึ่งเป็นพุทธะ ให้เที่ยวฉวย เที่ยวแสวงหาพุทธะ และการใช้จิตให้เที่ยวจับฉวยจิต ผู้แปลกล่าวเปรียบเทียบว่าเหมือนคนสวมหมวกอยู่แล้ว ก็แสวงหาหมวกอีกเพราะไม่รู้จักหมวก แม้เขาเหล่านั้นจะได้พยายามจนสุดความสามารถของเขาอยู่ตั้งกับหนึ่งเต็มๆ เขาก็จะไม่สามารถรู้ถึงมันได้เลย เขาไม่รู้ว่าถ้าเขาเพียงแต่หยุดความคิดปรุงแต่ง ผู้แปลอธิบายว่าความคิดปรุงแต่งคือความรู้จักสิ่งทั้งปวงตามเป็นจริง แล้วเกิดความคิดขึ้นในรูปต่างๆเรื่อยไปด้วยอำนาจของความไม่รู้หรืออวิชชาผสมกับอำนาจของสิ่งแวดล้อมปรุงแต่งอยู่ ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะ อันนั้น ซึ่งที่แท้ก็ได้ มีอยู่ในตัวเราแล้วตลอดเวลา การปฏิบัติก้าวหน้าตามลำดับดังกล่าวแล้วทั้งหมดของเรานั้นก็หาได้เป็นการเพิ่มอะไรให้แก่สิ่งสิ่งนี้ไม่เลย แม้แต่หน่อยเดียว ในที่สุดเราก็จะมองเห็นว่าการบำเพ็ญบุญ และผลที่เราจะได้รับมาตลอดเวลาเป็นกับกับนั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่าการกระทำในความฝัน อันร้ายตัวจริง นั่นแหละคือข้อที่ว่าทำไมพระตถาคตจึงกล่าวจึงตรัสว่าโดยแท้จริงแล้ว เราตถาคตไม่ได้รู้ถึงอะไร กะจากการตรัสรู้ ที่สมบูรณ์และไม่มีอะไรยิ่งกว่าผู้แปลอธิบายเพิ่มเติมว่า หมายถึงการตรัสรู้นั้นไม่มีผู้ตรัสรู้ไม่มีสิ่งที่ถูกตรัสรู้สิ่งที่ไม่ถูกตรัสรู้และผู้และที่ผู้ไม่ตรัสรู้ใดๆก็ไม่มีเพราะความเป็นของว่างด้วยกันทั้งหมด พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าธรรมสภาวะนี้เป็นสิ่งซึ่งไม่มีทางที่จะถูกแยกเป็นฝักฝ่ายโดยเด็ดขาด เช่นไม่เป็นของสูงหรือของต่ำเป็นต้น และมันมีชื่อว่าโพธิ หมายถึงปัญญาอันทำให้เกิดความรู้แจ้งสิ่งนี้คือจิตล้วนๆที่กล่าวแล้วนั่นเอง สิ่งสิ่งใด สิ่งสิ่งใดที่ประกอบอยู่ด้วยลักษณะใดๆล้วนแต่เป็นมายาทั้งสิ้น ต่อเมื่อรู้แจ้งชัดว่าลักษณะทุกลักษณะหาใช่ลักษณะไม่นั่นแหละพวกเธอจึงจะรู้จักพระตถาคตเจ้า พระพุทธเจ้าก็ดีสัตว์โลกทั้งหลายก็ดีทั้งสองอย่างนี้เป็นเพียงความคิดปรุงแต่งขึ้นมาอย่างผิดๆในจิตของเธอเองนานาชนิดเช่นนี้ เพราะพวกเธอไม่ได้รู้จักจิตเดิมแท้พวกเธอจึงได้ลวงตัวเองด้วยความคิดปรุงแต่งในทางที่มีตัวมีตนทำนองนั้น ถ้าเธอยังถือว่ามีพุทธะอยู่เธอก็จะถูกปิดกั้นเสียด้วยพุทธะนั้นนั่นเองและเมื่อเธอยังยึดถือว่าไม่มีสัตว์โลกทั้งหลายอยู่เธอก็จะถูกปิดกั้นด้วยสัตว์โลกทั้งหลายนั่นแหละเหล่านั้นนั่นเอง ความคิดปรุงแต่ง ที่เป็นคติทวินิยมหรือทวิลักษณ์เช่นเห็นว่ามีสัตว์ยังโง่หลง หรือสัตว์ที่ตรัสรู้แล้วมีบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นต้นก็ตาม นั่นแหละคือสิ่งที่กีดกั้นปิดบังไม่ให้เห็นแจ้งมันเป็นเพราะจิตของพวกเธอถูกปิดกั้นเสียด้วยสิ่งเหล่านี้นั่นเอง ธรรมจักรหรือหลักธรรมอย่างโลกียะที่พวกยึดมั่นคำสอนอยู่ในตำราก็ต้องสอนกันเรื่อยไป คำสอนของปรมาจารย์ฮวงโปที่ยกมากล่าวข้างต้นนี้ คือคำสอนที่ว่าด้วยรูปลักษณะหรือลักษณะทั่วไปทุกลักษณะ ว่าเป็นมายาหรือสุญญตาแต่เพราะความคิดปรุงแต่งผิดๆของมนุษย์ จึงลวงตัวเองให้ติดกับดักความมีตัวตน กระทั่งปิดกั้นเสียซึ่งความรู้แจ้ง ธรรมชาติแห่งตัวตนนั่นก็คืออวิชชาหรือความไม่ไม่รู้แจ้งว่าคำตัวตนหรือ ตัวตนของตนนั้นแท้จริงแล้วปราศจากธรรมชาติแห่งตัวตนใดๆเป็นแต่เพียงคำพูด หรือภาษา หรือการยืมภาษามาใช้เรียกสิ่งหนึ่งว่าคนว่าตัวตน เพื่อสื่อความหมายกันเท่านั้นหมายถึงตัวตนที่แท้ไม่มี ทั้งมีหรือไม่มีแต่ประการใด แน่นอนคำสอนดังตอนนี้เป็นปรัชญาที่ลึกซึ้ง ยากที่จิตของปุถุชนหรือสัตว์โลกที่มืดบอดทางปัญญาจะเห็นหรือรู้ได้ คือยากที่จะเข้าถึงสภาวะสุญญตาและอนัตตาแห่งตัวตนนี้ได้ กระนั้นจิตทั้งปุถุชนและ สัตว์โลกหรือทุกสรรพชีวิตก็สามารถเข้าถึงได้โดยไม่ต้องอาศัยภาษาหรือคำพูด ขอย้ำว่าสิ่งทั้งหลาย ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ล้วนเป็นอนัตตาและเป็นสุญญตาคือปราศจากภาวะใดๆทั้งดังนั้นจึงกล่าวว่าทุกภาวะเป็นมายานั่นก็คือทุกภาวะปราศจากภาวะหมายถึงสรรพสิ่งเป็นสุญญตา หรือเป็นศูนย์โดยสภาวะ นั่นเอง ฉะนั้นภาวะแห่งความเป็นสุญญตาและอนัตตานั้นไม่อาจใช้ภาษาหรือคำพูด อธิบายให้หรือให้ค่าและมิอาจ ทำให้เข้าใจความหมายใดๆด้วยตัวอักษรหรือพยัญชนะ เพราะเป็นภาวะที่อยู่นอกเหนือเหตุกฎเกณฑ์ตลอดถึงนอกเหตุเหนือผลเหนือคำพูดและเหนือภาษาใดๆทั้งสิ้น แต่หาก จะเปรียบเทียบอุปมาอุปไมย เกี่ยวกับสภาวะของความว่างหรือสุญญตาเพื่อให้เข้าใจหรือรับรู้ได้ก็ต้องใช้หลักที่นักวิทยาศาสตร์สรุปถึงปรากฏการณ์ของโลก ว่าแต่เดิมเมื่อโลกยังไม่ได้อุบัติขึ้น ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลก็มีแต่ความว่างเปล่าไร้ขอบเขต ทั้งนี้ความว่างที่ไร้ขอบเขตนี่เองคือสภาวะที่สมมุติเรียกว่าจักรวาลซึ่งประกอบด้วยโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวนพเคราะห์ทั้งหลายตามที่มนุษย์อุปโลกหรือกำหนดชื่อเรียกขึ้นมาบอกกล่าวกัน จักรวาลนี้ หมายถึงความว่างเปล่าอันไพศาลซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงและขอ สมมุติเรียกความว่างเปล่าอันไพศาลนี้ว่าธาตุว่างหรือ สุญญตาธาตุ ด้วยเหตุที่สรรพสิ่งมาจากความว่างและจากภาวะแห่งความว่างนี้เอง พุทธศาสนาจึงนำสิ่งที่เรียกว่ากายและจิตมาเป็นหลักคำสอนว่า กายนี้เป็นสมบัติของโลกหรือเป็นสภาวธรรมหรือธรรมชาติหนึ่งของโลก ชาวพุทธเถรวาทบางคนอธิบาย สิ่งสิ่งหนึ่งว่าสิ่งนี้คือก้อนธาตุโดยสมมุติและสมมุติว่าก้อนธาตุนี้เรียกว่าชีวิตคือร่างกายและจิต หรือนามรูปหรือขันธ์ห้านี่หมายความว่าทั้งก้อนธาตุหรือร่างกายและจิตใจก็ไม่ใช่กายและไม่ใช่จิตหรือก้อนธาตุแต่อย่างใดเพียงแต่สมมุติเรียกว่ากายและจิต หรือเรียกว่าก้อนธาตุเท่านั้น สรุปว่าสิ่งที่สมมุติว่าเป็นธาตุและขันธ์ตลอดถึงคำพูดที่ว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์อุบัติขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามสภาวะของมันหรือเรียกว่าเป็นเช่นนั้นเองตถาตาก็เป็นเพียงการยืมภาษาที่มนุษย์ สมมุติขึ้นมาสื่อความหมายกันมิใช่เป็นความจริงหรือไม่จริงทั้งสิ้น จบ ตอนที่สามนะครับ เอาละครับผมก็ ขอ เรียนเพิ่มเติมกับท่านผู้ฟังว่าสิ่งที่ผมได้อ่านนี้ อาจจะมี ขาดตกบกพร่องหรือท่านฟังแล้วไม่เข้าใจไม่ชัดแจ้ง ก็ขอให้ ติดต่อสอบถามหรือคุยกับผมทางโทรศัพท์ได้นะครับหมายเลข โทรศัพท์ทางนี้ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ